สวัสดีค่ะ วันนี้หงหยกกับพี่มานะก็เดินทางมาที่อำเภอด่านขุนทดนะคะ และทีนี้ก็ นี่ค่ะมา มาแวะดูหมายตกปลาหมายปลานิลนะคะค่าคันยี่สิบบาทนะคะ ตอนแรกที่หยกมาก็ยังไม่มีห้องน้ำห้องท่านะคะ ก็ตอนแรกก็ยังไม่มีซุ้มๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เจ้าของก็ทำเป็นซุ้มนะคะ มีที่พักนะคะ อ่ามีที่พักแล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะอ่ากลางคืนก็สามารถตกปลาได้นะคะ แล้วก็ มีไฟให้นะคะ ใครอยากมาตกกลางคืนก็ สามารถนำไฟฟ้าหรือไฟโซลาร์เซลล์ของเรามาได้นะคะ ถ้าเป็นสายแคมปิ้งก็คงจะไม่ลำบากนะคะ นี่ง่ายๆ นี่ค่ะ หมายดีเลยค่ะ นี่ค่ะทางเจ้าของก็ทำหมายไว้ดีเลยนะคะ ก็ค่าคันยี่สิบบาทเหมือนเดิมค่ะ ค่าคันยี่สิบบาทเลยนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ตกได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ ลุง ท้ายตลาดหนองสวงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหยกจะพามาดูเจ้าของบ่ออ่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ อันนี้คือ เจ้าเจ้าของบ่อนะคะค่ะ อ่า ไม่ทราบว่าบ่อตรงนี้อยู่ตรงไหนคะของอำเภอด่านขุนทด
อำเภอตรงนี้เป็นอำเภอขามทะเลสอครับ
อ๋อ ตรงนี้เป็นอำเภอขามทะเลสอบ้านหนองสวง
บ้านหนองสวงบ้านหนองสวง เอ่ออยู่ใกล้วงเวียนหลวงพ่อคูณครับ หน้าวัดเอ่อหน้าบ้านโรงเรียนโรงเรียนบ้านหนองสวง
อ๋อค่ะ
ใกล้ๆครับ
หาง่ายเนาะ
หลังแผงแตงครับ
ค่ะ
ตรงตรงข้ามตรงข้ามโรงเรียนหนองสวงครับ
ค่ะ ค่ะเลยเลยวงเวียนเลยตลาดมาหน่อยนึงนะคะ ก็จะเป็นค่ะ นี่ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ Mana Fishing ของเราก็ เจอหมายตกปลาที่ไหนก็ต้องแวะนะคะ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมาช่วงนี้มีงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวมา
ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกคนก็ ค่ะค่าคันยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะคะ แคมปิ้งได้ตกปลาได้ค่ะ กลางวันกลางคืนเลยนะคะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้เสร็จสรรพเลยนะคะ มาค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะนี่ค่ะโอ้ทำเลค่ะ หน้าหมายสะอาดสะอ้านมากค่ะ นี่ค่ะ ที่จอดรถเยอะแยะเลยนะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะคันยี่สิบบาทค่ะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ